สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะ มาพบกับแปลงที่ดินที่ฟังก์ชันครบมากๆเลยล่ะค่ะ และแอนเชื่อว่าท่านใดเห็นก็ต้องชอบเหมือนแอนแน่นอนค่ะพี่เบียร์เพราะว่าแปลงนี้เนี่ย
ครับ
สวยมากๆเลยนะคะ แถมยังมีเนื้อที่ถึง 1 ไร่ 3 งาน 83.9 ตารางวาค่ะ
ครับผมแปลงนี้นะครับชื่อว่าแปลงอภัสรานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของบริษัทที่ดินมั่งคั่งของเราเลยนะครับแล้วก็ความพิเศษของแปลงนี้น้องแอนพี่เบียร์จะบอกเลยว่าคือทำเลที่ตั้งครับ
ทำเลที่ตั้งมันทำไมเหรอคะพี่เบียร์
ทำเลที่ตั้งของแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับโครงการบ้านมั่งคั่งเฟส 5 ของเรานั่นเองครับน้องแอนนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับอยู่ในจุดศูนย์กลางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล ศูนย์การค้าที่ว่าการอำเภอหนองยาไซนะครับหรือรวมไปกระทั่งนะครับสถานีขนส่งกรุงเทพด่านช้างนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดก็อยู่ใกล้ครับน้องแอน
ค่ะ ค่ะพี่เบียร์แล้วทำเลที่ตั้งแบบนี้เนื้อที่กว้างขนาดนี้เหมาะสำหรับซื้อไปทำอะไรล่ะคะ
ครับ ครับ นี่นะครับน้องแอนเดี๋ยวพี่เบียร์จะพาน้องแอนกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไปชมที่ดินบริเวณแปลงนี้ของเราเลยนะครับตามมาครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะพี่เบียร์แปลงนี้ใช่ไหมคะอ้าวพี่เบียร์คะพี่เบียร์ พี่เบียร์คะ
อยู่นี่อยู่นี่แอนพี่อยู่นี่
อ้าว
โอ้ยเหนื่อยจัง ในที่ดินแปลงนี้นะครับเราจะมีสระน้ำบริเวณท้ายแปลงนะครับฝั่งด้านทิศตะวันตกครับผมด้านหน้าแปลงเนี่ยครับหันหน้าทางทิศเหนือครับสามารถปลูกบ้านได้เลยครับผม ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับลูกค้าทั้งทางทิศเหนือนะครับหรือว่าทางทิศตะวันออกครับก็ได้เลยครับโดยบริเวณรอบๆสระนะครับเราสามารถปลูกผักสวนครัวหรือผลไม้ปลอดสารพิษไว้ทานเองก็ได้นะครับหรือใช้น้ำในสระนี่แหละครับผมขึ้นรดน้ำต้นไม้ผักของเรานะครับด้านนี้นะครับเราก็สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับหรือว่าจะเลี้ยงกบ ทำชั้นลอยฟ้านะครับเพื่อเลี้ยงไก่ได้ด้วยนะครับน้องแอนมูลของไก่เนี่ยนะครับก็จะเก็บมาเป็นอาหารให้กับปลาได้อีกครับดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพี่เบียร์ไอลองนึกภาพตามที่พี่เบียร์บอกแล้วเนี่ยนะคะถ้าทำตามนั้นเลยจะ
ครับ
perfect มากๆเลยนะคะพี่เบียร์แล้วในอนาคตเนี่ยแปลงนี้ที่ดินน้ำท่วมไหมคะ
ใช่ ครับอย่างอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอำเภอหนองยาไซนะมันจะเป็นที่ดอนนะครับลูกค้านะครับฝนตกหนักๆเนี่ยก็แค่ขังในแปลงแล้วก็แห้งไปเองนะครับหนองยาไซนะน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะพี่เบียร์
Okay.
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะเนื้อที่เกือบ2 ไร่เนี่ยค่ะ
ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ลูกค้าผมจะบอกเลยนะครับว่าราคาผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับจำนวน 99 งวดนะครับ
ค่ะ
และแล้วนะครับโฉนดเนี่ยยังเป็นโฉนดครุฑแดงเป็นนส.4จครับผมนะครับ ลูกค้าผ่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทำสัญญานะครับ สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยอีกด้วย
ค่ะพี่เบียร์ทำสัญญาต้องใช้อะไรบ้างคะ
เอกสารนะครับ ลูกค้าใช้เพียงบัตรประชาชนนะครับ กับทะเบียนบ้านนะครับ ฟรีดาวน์อีกต่างหากครับ ลูกค้าไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ
ค่ะ
ไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยนะครับ
จ่ายงวดแรกเข้าทำสัญญาใช้พื้นที่ได้เลยใช่ไหมคะพี่เบียร์
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับน้องแอน
อย่าลืมนะคะหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0870557832 คุณนองและเบอร์ 093-218-1843 คุณเบียร์ค่ะหรือทักได้ที่เพจบริษัทที่ดินมั่งคั่งค่ะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ที่ดินมั่งคั่งของพวกเราด้วยนะคะและ EP หน้าอย่าลืมติดตามนะคะว่าพวกเราจะพาไปชมที่ดินสวยๆแปลงไหนค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ค่ะพี่เบียร์แล้วทำเลที่ตั้งแบบนี้เนื้อที่กว้างขนาดนี้เหมาะสำหรับซื้อไปทำอะไรล่ะคะ
ครับ ครับ ครับผม ซื้อทำอะไรอ่ะ มันบอกไหมซื้อไปทำอะไร
นี่
โรงพยาบาล ร้านค้า ชุมชน ที่ว่าการอำเภอ
แป๊บนึงได้ไหมคะ
และตลาดนัดนั่นเองครับน้องแอน
พี่เบียร์แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้หนูหลับตาเยอะมากเพราะว่าหนูแสบตา
น้องแอนท่อนนี้มันพี่ช่องยากมากหนูจะมาใต้ตาเลยตอนนี้